คือหม่องใด
กูก็ลองสัตว์ตัวฮะแต่มีคนหลงคือว่ากูเป็นอีกินตะไล
พี่แด
นั่น
พี่เอพี่เอ
แสดงว่ามีคน กินสัตว์ตะลาแล้ว กินตะลาคุยลาบเพราะเป็นกินตะลาพูดลาบอย่างนี้
ไม่ได้ดักแด่ดักแหละ
อ่ะขอบคุณเอาจะบอกซื้อจริง กินตะลาด่าขาวสัตว์ตัว
พี่แด สมือเฮาได้ไปหาปลาถ้าเฮาบ่ไปหาปลาเฮาสิเอาใส่มาอยู่มากินล่ะพี่
นี่แหละเฮาจังเป็นเกษตรกรทุกมือความเขียนสูนี่บ่เคยสิพาใหญ่ไปหาขุดทองขุดเพชรแน่ติเด้อ
พี่แด
เสียไปหาจังว่ากูเป็นเกษตรกรตลอดปีตลอดชาติแม่นบ่
มันก็เป็นอาชีพเฮาเนาะพี่แดพี่แดสิพาไปหยังล่ะคันบ่ไปหาปลา
เย่ก็น้อยใจละละลาแต่ว่ากับวาสนาเฮามีแค่นี้ก็สิไปหาปูหาปลาคือเก่าล่ะ
แม่นพี่แด
นี่ไปหาปลาจังซี่หนาวปานนี้มดลูกมันสิว่าหดไปอยู่ในท้องเบิด
พี่แด มันบ่เป็นหยังดอกเอแดมีบ่ลูกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอากะมีก็นอนไม่ยิ่งเนาะล่ะ
พี่แด คันว่าจังสันบอกวิไลลำไพ่ไปหาเตรียมสิ่งเตรียมของ
นี่ อีวิไล
หาเหอะ
อีลำไพ
ตรงนั้นเราก็วิ่งหาเหอะ
กำไลวิไลลำไพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย่ถามจะเข้ากันล่ะ
ถามอีหยัง
เดี๋ยวนี้กูสวัสดิ์ดักแด้ วิไลลำไพ